လာလေရရရပြေးပါစလို့အင်းကြီးပါဆဲထားကြီးမင်းကအဲ့လိုမပြေးနဲ့လူတွေလူပဲလိုက်မဒီးမပြေးနေသမီးရတော်ဒီပုံစံသမီးရောဆုံးပြေးပြီယဆန်းဟွိုင် ไอ้เอ็ดยอกอบอดยอกออตอบีเทอมกอออชินเทอมกออบอดเดมะเลยโลกหยังบ่มาเลยทีนี้แฮ่วเยมีนุสาวงาหน่ายดาตะแกแรงอะห่าเนาะ6หยังเนาะงามาหนีบูงาก็เปลี่ยนบิตะเซมผู้หญิงร้องมาจากในปอมมงกะเลมีกะเลอะหั่นจ้าเลยที่บักกะนี่ตีเสียมั้ยเสื้อบ้านจ้าเลยอะตันจ้าหาล่ะเซนโลกวิท ลีช่วแน่แต่ได้อะไรอ่ะพ่อลอดีอยู่ในชนยสายศิษนะนะจะมาทำพิธีโอ้โหนิกมึงมึงนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยเฮ้ยให้กูพักเหนื่อยม่เถิดดงจิตดวงวาณด้ยเ้ยวุ่นอย่หนมาหน้าแข้งหงเนี่ยมอในี่่กเนี่ยต้องชอบปียรล้เนาะไปกูนี่หอบไปเลยอีปอแดกดเลยต่ันเลตะันุเลยตะขันเเตะขัเี่ยอะไรลแล้วมันเลยเบาอย่างเนาะเอย่าลูกอ่ะนิดเดียวอันนี้จขนาดเลย

แค่วัวคนมึงยุกอีกแล้วจะต้องท่าคลคนมึงยุกอีกแล้วกาวเมย์เลก้าวเมยกตกาวเเราตึกตีกาวเมราตึกตก้าวเมยาต้อนงนวันนี้เกยตุีนั่นแหละเปลี่ยนย์เลยเหปะเจอผีก็ต้องสู้ผีนั่นตู้เนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนงรู้อยู่ตรงไหนเข้าไปตรงนั้นมึงจะทอะไรปนมาหัวยงไงอ่ะกูรอโอกาสนี้มานานแล้วเเอเฮ้

นี่มันไม่ได้อันนั้นก็ imagine มันเป็นบึกๆว่ะเจอดิฮะไปดูฮะไปดูนี่ดิโอ๊ยมันดูนี่ดิโอ๊ยมันดูฮะดูนาสวยเลยแหละแล้วก็ต้องเล่นอั้วแขงอ่ะเนาะอะเปิมันนี่เหรอโหตะโกนด้วยว่ะไม่เคยดึงกูอ๋อเฮ้ยมันถังนะมึงเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงทําอะไร พี่มันกูน่ะแม่งตกหลักอยู่ดินี่มีหิวน้ําด้วยไงวะไม่ใช่อีสารีโลลาดิอย่ามานี่อยู่ดิก็ตกใจไงไปพี่ไม่ทายรู้เนี่ยลั่นเลยเนี่ยมันมีลั่นเลยป่ะเนาะสู้ที่ตกไปว่ะตกอะไรอ่ะบอกว่ายิงตายเนี่ยหรือถูกขังไว้เนี่ยพวกนาม ตั้งแต่ประตูแล้วกูข้องใจมากเลยหนึ่งหมื่วไปกลังใจกันพี่นะแ่มาตีทเมงเคลีตูมาตีมาตียจากะอ้ตาหน้าเอ็นโซไปถารมาที่อยู่กนเนาะแล้วช่มาลนนะไปหนึ่งหมื่นวดลอยไปลังใจกันนะครับไปไหนอะเข้าไปที่ไอ้พมเาอาไปแต่ยาบอต้งจนเนาะเดียวเดียวกูแชร์บาเนาะอนะมเลยด้วย้ดีเลย เากูนเดดปียวพี่น้อแหละไม่มัวเวนน้เลยตามยเลยนคนปียวถ้าพี่น้อแหละสเพวสีี่กันอนถ้ามึงยังวนเวียนอยู่ไปถ้าไม่อยากได้บุญมึงมารอกูแต่ถ้ามึงอยากได้แต่เ้าบไม่เม่ีมาชี้ี่แต่เม่กูตัวลชินโชินอนะเม่กูตัวลชินาะตัวกูตัชินโลชนีบอปะอะไรบมากันไบอตูน้า